ข้าวงามมากเลย
อ่าเห็นไหม
อันนี้ข้าวพันธุ์อะไรเนี่ย
ไอ เบอร์เบอร์ยี่สิบ
ข้าวเบอร์ยี่สิบ อายุได้เท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้เหรอ
จ้า
ตอนนี้ได้หกสิบวัน
หกสิบวัน โอ้โหสวยงามมากเลย
ข้าวมันแค่ร้อยวันเกี่ยวอ่ะ
อ๋อข้าวร้อยวัน
หลวงเป็นไงดูที่นั่ง
รวงสวยมากเลย
ขนาดอยู่บนหัวขนาโน่นดูขนาดอยู่บนหัวขนาโน่นหลวงมันจุกเลยโน่นโน่นเธอถ่ายไปตรงหัวขนาโน่นเห็นไหมดูหลวงน่ะ
ข้าวดิดข้าวเด้งก็ไม่มี
ไม่มีเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้วันนี้วันนี้มาเยี่ยมชมนานะคะที่ ที่ หมู่หนึ่งนะคะ ตำบลหมกแถวบ้านหมกตำบลหมกแถวอำเภอเมืองอำเภอหนองขายางจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ค่ะ
มาดูแปลงข้าวนะคะ ของของ
จำรูนเก่งธัญกรรมจ้ะ
ค่ะ เอ่อข้าวเนี้ยข้าวพันพันอะไรคะเนี่ย
เบอร์ยี่สิบจ้ะ
อายุได้กี่วันแล้วคะ
ตอนนี้ได้หกสิบวันจ้ะ
เอ่อใช้โฟที มากี่ครั้งแล้วคะเนี่ยอันเนี้ยแปลงเนี้ย
สี่ สี่ครั้งค่ะ
ของคุณจำรูนหมดเลยไหมคะเนี่ย
หมดเลยค่ะ
อ๋อกี่ไร่คะเนี่ย
สามสิบห้าไร่ค่ะ
สวยงามมากเลยจะเกี่ยวเมื่อไหร่คะเนี่ย
จะเกี่ยวประมาณวันที่หนึ่งธันวาค่ะ
เดี๋ยวก็ขอดูขอชมตอนวันที่หนึ่งธันวา <laughs> สวยมาก
ปกติปกติที่ไม่ได้ใช้โฟทีเนี่ยสามสิบห้าไร่เนี่ยจะได้อยู่ที่ยี่สิบเกียนเท่านั้น
อ่าฮะ
แล้วรอบที่แล้วเนี่ยเมื่อ เมื่อนาปังอ่ะ เกี่ยวไปอ่ะทั้งหมดเลยอ่ะสามสิบห้าไร่ได้สี่สิบเกียนค่ะ แล้วเที่ยวนี้ยังคิดว่ายังไงก็เกินไร่เกินนา น่าจะได้ประมาณสี่สิบเกียนเท่าเท่ารอบที่แล้ว ตอนนี้ฉีดสรุปแล้วรอเก็บเกี่ยวอย่างเดียวค่ะ ครบสี่รอบแล้วโพธีอ่ะ
คิดว่าโปรตีนที่ให้ผลผลิต
ให้ผลผลิตมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เยี่ยมค่ะ
มั่นใจ อ๋อ
ข้าวแจสมินเบอร์ยี่สิบค่ะ ตอนนี้ได้เก้าสิบวันแล้วนะคะ ใช้ยาโฟทีสี่ครั้งนะคะ เกี่ยวก่อนกำหนดแน่นอนค่ะ